ตำลาวจ้า ตำลาวแซ่บๆนะคะ วันนี้ อ่ะ วันนี้ได้ตำลาวนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะมากินกับไข่ผำค่ะ นี่สีเขียวเหนียวซับมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นไข่ผำดิบนะคะ เขาบอกว่าเอามากินกับส้มตำเนี่ย มันจะอร่อยนะคะ มีใครเคยกินไหมคะ เดี๋ยวลองชิมก่อนค่ะ นี่ไข่ผำแบบสดๆเลยนะคะ อันนี้เขาเลี้ยงไว้สำหรับแบบกินกินดิบได้นะคะ อืม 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 อร่อยค่ะ กรุบๆ เหมือนไข่กุ้งเลย เดี๋ยวเรามากินกับส้มตำค่ะ เคย เพิ่งเคยกินนะคะ ครั้งแรกเหมือนกัน นี่เขาเลี้ยงไว้แบบสะอาดเลยนะคะ อืม มากินแบบ สดๆเลยค่ะ เพิ่งเคยกิน กินกับข้าวเหนียวจ้ะ นี่ มาลองกินนะคะ ไข่ผำ ร้อนร้อนร้อน นึ่งข้าวเหนียวมาร้อนๆ มาจ้า วันนี้พามากิน ส้มตำกับไข่ผำ สดๆค่ะ อืม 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 อร่อย มันจะกรุบๆดีค่ะ ไม่เหม็นเขียว ไม่มีกลิ่น อร่อย อืม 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 ราดบนข้าวเหนียวแบบนี้ อืม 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 อร่อย กรุบกรุบ กินกับน้ำส้มตำนี่ อร่อยค่ะ อืม เขาบอกว่ากินกับส้มตำยำเงี้ยค่ะ อร่อย อืม วันนี้ก็เลยลองเอามากินกับส้มตำค่ะ อืม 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 อร่อย อันนี้ก็คือล้างทำความสะอาดมาแบบดีแล้วนะคะ ไข่ผำ อืม อร่อยอ่ะ อืม อืม วันนี้มาแนวสาวผมสั้นนะคะ เบื่อหน้าตัวเองค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนทรงไปเรื่อยๆ อื้อหือ อืม แซ่บ ไข่ผำ ไข่ผำสด สดๆเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาเลี้ยงมาแบบสะอาดนะคะ ในฟาร์ม อืม ไข่ผำ อืม อืม เขาบอกว่าเอาไปเจียวกับไข่เจียวค่ะ อร่อย อืม เราต้องลอง อืม แซ่บ อืม ตำลาวแซ่บๆ เผ็ดนัว อืม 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 อร่อย อืม อืม อืมอร่อย แซ่บ